สวัสดีจ้าพี่น้องกระถินน้อยมาแล้วเด้อจ้ามื้อนี้กระถินน้อยจะพามาพบมาพ้อกับเมนูย่างเนื้อริ้วจุแจ่วขมๆจ้าหลังจากห่างหายจากเนื้องัวไปโดนเนาะค่ะประมาณสามเดือนได้ค่ะเพราะว่าช่วงบางอย่างงัวเป็นโรคระบาดเนาะบัดนี้กระถินน้อยสิกินเนื้อแล้วเด้อค่ะอันนี้เป็นเนื้อส่วนเขาเอิ้นว่าเนื้อริ้วเนาะค่ะน่าจะอยู่ส่วนประมาณช่วงซี่โครงของงัวค่ะขั้นตอนแรกเราก็จะเอามาหมักก่อนเนาะค่ะหมักด้วยมีกระเทียมแล้วก็มีเกลือมีรสดีจักหน่อยแล้วก็ใส่ซอสหอยจักหน่อยค่ะเพิ่มรสชาติความนัวแล้วก็เวลาไปย่างมันจะได้ฉ่ำๆบ่แห้งเกินไปเนาะ อันนี้เป็นสูตรหมักเนื้อของกระถินน้อยเด้อค่ะแต่ว่าคันผู้ใดมีสูตรที่แตกต่างกว่านี้ก็มาแชร์หรือว่ามาเว้าสู่กันฟังก็ได้ค่ะ อันนี้เราก็มาคั้นให้เครื่องต่างๆมันเข้าในเนื้อเนาะค่ะ เนื้อริ้วอั่นเวลาเพิ่นขายมันก็จะเป็นตอนๆมาแบบนี้เลยเด้อจ้ะเพิ่นสิเฉือนๆมาแบบนี้เลยเราบ่ต้องมาหั่นเพิ่มเลยจ้ะ เป็นส่วนที่ย่างแล้วแบบมีความแซ่บความหอมแบบมีมันพอดีพอดีอะค่ะแล้วเนื้อบ่หยาบเนาะอันนี้เราก็ไปพักไว้ประมาณสิบห้านาทีระหว่างที่เราหมักเนื้อเราก็จะมาเฮ็ดแจ่วขมก่อนเนาะจ้ะมื้อนี้กระถินน้อยบ่มีเพี้ยก็เลยจะใส่แจ่วขมจากอัน ดีวัวค่ะหรือว่าบ้านเราเอิ้นว่าบีขมเนาะจ้ะก็ใส่พริกข้าวคั่วผงชูรสน้ำปลาลงไปเลยจ้ะการปรุงแจ่วนี่ก็เป็น ตามสไตล์ความชอบรสชาติของแต่ละคนเนาะค่ะ นี่ค่ะน้ำจิ้มสำเอ้ยบีดีวัวสำเร็จรูป ใส่ลงไปเลยค่ะมักขมหลายใส่หลายมักขมน้อยใส่น้อยจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมมันเข้ากันจ้า ถ้าสมมุติได้เพี้ยมาก็เอาเพี้ยไปต้มแล้วก็มาปรุงแบบนี้ล่ะค่ะ เสียดายอยู่ค่ะบ่ได้เพี้ย <laughs> ได้แต่เนื้อมา หลังจากนั้นก็ใส่ ต้นหอมลงไปค่ะต้นหอมซอย มื้อนี้บ่มีผักชีค่ะมีแต่ต้นหอมที่ปลูกไว้หลังบ้านก็เลยได้ใส่ส่ำนี้แล้วก็มีสะระแหน่นิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เฮ็ดแจ่วแบบง่ายๆเลย ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะย่างเนื้อแล้วค่ะ ใส่ไฟอ่อนๆเด้อจ้าพี่น้อง ใส่เตาถ่านดังไฟอ่อนๆแล้วก็เอาย่างเอาเนื้อลงไปย่างเลยค่ะ ย่างแบบใจเย็นๆ จะได้แซ่บๆค่ะ ต้องใส่ไฟอ่อนๆเด้อค่ะเพราะว่าอันถ้าไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนสุกเนาะเพราะว่าเนื้อส่วนเหล่านี้มันจะมีมันแทรกอยู่นิดหน่อย นี่ค่ะ เราก็มันพริกมันย่างไปเรื่อยๆนี่ค่ะ ระหว่างนี้ชมบรรยากาศค่ะ พอดีเห็นรุ้งกินน้ำ อย่าหลงเอานิ้วมือมาซี้เด้อ <laughs> เป็นอากาศหลังฝนตกค่ะพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อเลยค่ะ นี่ล่ะเพิ่งหยุดตกแล้วก็เลยมีรุ้งกินน้ำค่ะ อันนี้ก็นึ่งข้าวไว้นำค่ะพี่น้อง กำลังสิสุกเลยค่ะ เนื้อเราก็เริ่มย่างได้ที่แล้วค่ะ มื้อนี้จะเอาแบบน้ำตกน้ำตกนิดหน่อยเด้อจ้า จะบ่ได้สุกคักก็ขออภัยหลายๆสำหรับคนที่แบบว่าบ่กินเนื้อแบบสุกๆดิบๆเนาะจ้า คันผู้ใดมักสุกๆก็ย่างสุกๆเด้อ แต่ว่ากระถินน้อยก็จะประมาณน้ำตกนี่ล่ะค่ะ รู้สึกว่าถ้ามันสุกเกินไปเนื้อมันมันหยาบจ้ะ มันหย่ำยากเนาะ แต่ถ้าเฮ็ดแบบน้ำตกนี่มันจะหอมจะแซ่บค่ะ กินแล้วก็อย่าลืมกินยาฆ่าพยาธิทุกหกเดือนนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอามาหั่นเลยค่ะ เฮ้ย เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง ฮ้อนๆ ไอฮ้อนห่วยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ มากินนำกระถินน้อยเด้อ เป็นตาแซ่บคักค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เสิร์ฟใส่จานพร้อมกับแจ่วขมๆของเราเลยค่ะ มาเด้อมาเด้อ สำหรับมื้อนี้กระถินน้อยก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กระถินน้อยด้วยเด้อค่ะ บ๊ายบาย